นะครับตอนนี้ก็เตรียมเครื่องสิไปบริจาค
เครื่องก็อยู่ข้างหลังนะ
เตรียมเครื่องขึ้นรถเนาะถือว่าเครื่องนี่เต็มรถเลย
คืออยู่ดอก
สถานที่แรกเฮา
ว่าคือมันหลาย อย่าง มันบ่ลบกันหรอก เออ
พระอาจารย์สิไปบริจาคอยู่ไสเนาะขะน้อย
นาห้วยไร่เด้อกับบ้านภูแพงเนาะสองโรงเรียน
เออ อันมีเครื่องหยังในขะน้อยไปบริจาค
เออก็มีทั้งปึ้มทั้งเสื้อแล้วก็มีทั้งอันนั้นข้าวจี่ก็มีทั้งน้ำหวานพร้อมเนาะ
โอ้มีละ มีหลายอย่างเนาะขะน้อยเนาะ
เออมีหลายอย่างเนาะเสื้อกันหนาว
ได้ไปพ้อกันอยู่สถานที่
บ้านนาห้วยไร่เด้อโรงเรียนนาห้วยไร่
เออสิไปบริจาค
กับภูแพงสองบ่อน
อืม ไปพ้อกันอยู่พุ่นเนาะขะน้อยเนาะ
ไป
เออตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปบริจาคเครื่องเนาะ นี่ก็คือทีมงาน มีทั้งจัวแล้วก็ศิลปะนี่เจ้าหน่อยเนาะ เจ้าหน่อยก็ไปนำ กิน กินหมดจักก่อนแล้วเจ้าหน่อย เออกินหลายก่อน เออตัวตัวทางผู้ชมมาจากบาทนะ อ๋อ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางเนาะ เครื่องบริจาคเราก็คือ มีทั้งน้ำหวานแล้วก็ข้าวจี่แล้วก็เครื่องนุ่งห่มอุปกรณ์การเรียน ตอนนี้เราก็มาฮอดโรงเรียนแล้วเนาะ
มันเป็นนักเรียนหรือมันนักอิหยัง บ่เห็นบ่เห็นมันใส่เครื่องเลย จัดมาจากบาทหนึ่งเลยเนาะ
มาฮอดสถานที่แล้ว ตอนนี้เราก็ลงฮอดสถานที่
ไอ้กู้บ่ได้นี่ได้ได้กะจีที่ให้กู้เลย ได้ตัวนี้นุ่มนะ ตรงนี้เนาะจะเป็นขนมเป็นเอ่อปึ้มเป็นขนมเนาะแล้วก็มีเสื้อกันหนาวของสตาร์ไม่ออกบัวเนาะพร้อมด้วยครอบครัวน้องโยเนาะแล้วก็ปึ้ม ຂອງຄູບາອາຈານເຂົ້າຈີເປັນໂຮງທານເນາະ ອັນນີ້ກໍຈະມາມອບໃຫ້ຄູອາຈານແລະການນັກຮຽນວັດນາຫ້ວຍໄລ່ເຮົາ ກໍເປັນການຊຸກຍູ້ເນາະ ກໍບໍ່ມີຫຍັງ ກໍມີແຕ່ຊິໄດ້ມອບໃຫ້ເນາະ ເພາະວ່າໃຫ້ຈັດລຽນມາເປັນແຖວເນາະ ແລ້ວກໍມາຮັບເອົານີ້ ແລ້ວກໍໄປຮັບເຂົ້າຈີ ເຂົ້າຈີໃສ່ນົມ ແລ້ວກໍນ້ຳຫວານຄົນລະຈອກເນາະ ໃຫ້ມັນເປັນແຖວເນາະ
ຮັບຮັບຜູ້ລະຖົງເດີ້
ຄ່ອຍຄ່ອຍເຂົ້າມາ
ເຂົ້າ ມາເທື່ອລະ ຄົນ
ອັນນີ້ກໍ ຊິມອບໃຫ້ ຄູອາຈານເດີ ເພິ່ນມອບໃຫ້ຄູອາຈານເນາະ ຂອງຄູອາຈານ ຈະປັນກັນແຫຼະຄູອາຈານ
ແຕ່ຕອນນີ້ກໍກຳລັງມອບເຄື່ອງຢູ່ເນາະ ກຳລັງບັນຍາກາດໃນການມອບເຄື່ອງ ນີ້ກໍຄືເປັນໂຮງຮຽນປະຖົມ ປະຖົມບ້ານນາຫ້ວຍໄລ່ເນາະ
ອ່າ ເອົາເລີຍ ຍ່າງມາ ຍ່າງມາ
ບັນຍາກາດມອບອຸປະກອນການຮຽນ ເຄື່ອງນຸ່ງຫົ່ມ
ລຽນລຽນເປັນແຖວລຽນ ເປັນແຖວ
ທາງ ທາງດ້ານນີ້ກໍເປັນເຂົ້າຈີ່ໃສ່ນົມ ແລ້ວກໍເປັບຊີເນາະ ທາງດ້ານນັ້ນ
ຍ່າງໄປຍ່າງໄປ
ເປັນນ້ຳຫວານເນາະ ທາງດ້ານນີ້ແມ່ນນ້ຳ ນ້ຳຫວານ
ພວກບໍ່ແມ່ນນັກຮຽນກໍມາກິນໄດ້ເຂົ້າຈີ່ນີ້ຈັກໜ້ອຍ ໃຫ້ນັກຮຽນກິນກ່ອນ
ບັນຍາກາດໃນການມອບເຄື່ອງເນາະ ນຳພາໂດຍພະອາຈານພູມີ
ເອົາ
ແລະກໍ
ไปย่างไป
ນຳພາໂດຍພະອາຈານພູມີ
เอาไป
ຄຳມີພົນ ແລະກໍພະ ອາຈານ ຂາມເນາະ ເພິ່ນໄດ້ນຳພາອອກຕົນຍາດໂຍມ ແລະກໍທີມງານເນາະມາມອບເຄື່ອງອຸປະກອນການຮຽນ ແລະກໍເສື້ອກັນໜາວໃຫ້ນັກຮຽນ ຢູ່ທີ່ໂຮງຮຽນປະຖົມບ້ານນາຫ້ວຍໄລ່ ນີ້ຄືບັນຍາກາດ ເຢ້.
แนะนำก่อน
ຄວາມສຸກຂອງເດັກໆເນາະ ກໍຄືໄດ້ກິນ ໄດ້ກິນອີ່ມນຸ່ງອຸ່ນ
ດີໃຈ
ຫຼັງຈາກໄດ້ເຄື່ອງແລ້ວກໍດີໃຈນະ
ທຳມະດາ